2016 คือปีแห่งอะไร ปีแห่งความขัดแย้ง
Evidence, but there is a
ความวุ่นวาย ความเกลียดชัง
อีแลงเม
ความสิ้นหวัง
ป้อง
การสูญเสีย สูญเสีย สูญเสีย ครั้งใหญ่
We will begin the urgent.
อนาคต ที่คาดเดาไม่ได้ ทางข้างหน้าที่มองไม่เห็น หรือปี 2016 คือปีแห่งความไม่แน่นอน
On Wednesday, I would attend the
หรือปี 2016 คือปีแห่งการสิ้นสุด มีคำกล่าวว่า การสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง คือการเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ ในความขัด แย้ง
The opportunity to have an excellent conversation.
ยังมีความร่วมมือ ในความวุ่นวาย ยังมีการช่วยเหลือ ในความเกลียดชัง ยังมีความรัก ในความสิ้นหวัง ยังมีความหวัง ในความเศร้า ยังมีความสุข ยิ่งความรักหล่นหายไปมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องมอบความรักให้แก่กันมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเราแตกแยกมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องเปิดใจให้มากขึ้นเท่านั้น เพราะในการสูญเสียครั้งใหญ่ ยังคงมีความหวังครั้งใหม่
ข้าพเจ้าขอตอบรับ เพื่อสนองพระราชปณิธาน
ปี 2016 คือปีแห่งอะไร อาจไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะก้าวไปด้วยกัน